นี่คือกระบองเพชร พันธุ์ หูกระต่าย บ่ทันตายเลยครับเนี่ย ตัดมาทิ่ม ไม่ตัดทิ่มหรอกว่าหันนี่ ล่มมามันหัก ผมเอามากองไว้หลังบ้านบ่ทันได้มีเวลาย้ายไปขยะอยู่ เกิดเสยอีก งามซ้ำพุ้น พันธุ์หูกระต่าย เอามากองไว้เป็นขยะ <laughs> จะถอยมาให้เบิ่ง <laughs> กลายเป็นงามเสย ต้นแม่มันก็อยู่ข้างหน้าบ้าน ผักอิหยังล่ะผักหยังให้เขิน นี่ ต้นแม่มัน นี่กินได้นะครับนี่ ดอกหลายครับ
ร้องทำไม บอกตัวอย่าไปใส่อย่าไปใส่